ประเทศไทยเป็นชาติที่เป็นเอกราช มีการปกครองตามระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข สถาบันหลักที่สำคัญของชาติประกอบด้วย สถาบันชาติ ศาสนา และสถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจที่จะนำพาประเทศชาติไปสู่ความมั่นคง ปลอดภัย และความเจริญก้าวหน้า เอกลักษณ์ที่โดดเด่นของชาติไทยที่เป็นของตนเองได้แก่ วัฒนธรรมที่ดีงาม ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจ มีศาสนาเป็นหลักยึดเหนี่ยวจิตใจ และมีสถาบันพระมหากษัตริย์ เป็นสถาบันที่สร้างชาติ บ้านเมือง และปกครองดูแลให้อาณาประชาราษฎร์มีความร่มเย็นเป็นสุขมาตั้งแต่เริ่มความเป็นชาติไทย ดำรงคงอยู่จวบจนทุกวันนี้ พระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์ทรงไว้ซึ่งทศพิธราชธรรม ทำให้อาณาประชาราษฎร์อยู่อย่างสงบร่มเย็น แต่ละพระองค์ได้ทรงทำนุบำรุงประเทศชาติ ด้วยทรงพระวิริยะอุตสาหะ อีกทั้งทรงทุ่มเทพระวรกาย และพระสติปัญญา ในการแก้ไขปัญหาของบ้านเมือง ให้ผ่านพ้นวิกฤตการณ์ต่างๆ มาจนถึงปัจจุบัน การถวายความจงรักภักดี พิทักษ์รักษาสถาบันหลักของชาติ จึงเป็นหน้าที่ของคนไทยทุกคนที่ต้องช่วยกันรักษาไว้ด้วยชีวิต พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชมหาราช พระมหากษัตริย์ผู้ทรงครองราชย์ยาวนานที่สุดในโลก ตลอดระยะเวลาการครองราชย์ที่ผ่านมา พระองค์ทรงอุทิศพระวรกายเพื่อมวลประชาราษฎร์และประเทศชาติ ทรงเสียสละ ทุ่มเท ปฏิบัติพระราชกรณียกิจ โดยไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อย พระมหากรุณาธิคุณที่ได้พระราชทานแนวทางปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริมากมาย ให้กับประสบนิกรชาวไทย นับเป็นความภาคภูมิใจที่ประมาณค่ามิได้ที่ได้เกิดมาเป็นคนไทย ภายใต้พระบรมโพธิสมภารของพระองค์ สมควรที่ต้องเคารพ เทิดทูน บูชาไว้เหนือสิ่งอื่นใด จากสภาวะการของประเทศไทยในปัจจุบันที่กำลังเผชิญกับปัญหาความสมานฉันท์อันส่งผลกระทบเป็นวงกว้างต่อสังคมไทยในภาพรวม และปัญหาหนึ่งที่สำคัญ ซึ่งทำร้ายความรู้สึกของคนไทยทั้งชาติก็คือ การหมิ่นสถาบันพระมหากษัตริย์ อันเนื่องมาจากความขัดแย้งของคนในชาติ โดยมีการนำสถาบันเข้าไปเกี่ยวข้อง ซึ่งปัญหาดังกล่าวมีแนวโน้มจะขยายวงกว้างขึ้นเรื่อยๆ การป้องกันจึงเป็นมาตรการที่ต้องดำเนินการคู่ขนานเพื่อจัดการกับปัญหาดังกล่าวไม่ให้ขยายตัวเข้าสู่สถานศึกษาและชุมชนอย่างถาวรได้ ดังนั้น ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมา สำนักงานกศน.จึงได้จัดทำโครงการเสริมสร้างอุดมการณ์รักชาติ ศาสนา และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ขึ้น เพื่อเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันและเกราะป้องกันที่ดีให้กับคนในชาติ ให้เข้าใจความเป็นจริงที่ถูกต้อง ไม่หลงเชื่อข้อมูลและตกเป็นเครื่องมือให้กับผู้ไม่หวังดีต่อประเทศชาติ โดยจัดให้มีการประชุมสัมมนาผู้บริหารของสำนักงานกศน.ทุกระดับทั่วประเทศจำนวน สี่ รุ่น รวมทั้งสิ้น หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบหก คน โดยได้รับเกียรติจากท่านองคมนตรี พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุข เป็นประธานเปิดการประชุมสัมมนา และบรรยายพิเศษเรื่อง เสริมสร้างอุดมการณ์รักชาติ ศาสนา และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ ในการประชุมสัมมนาทั้งสี่ครั้ง ทั้งนี้เพื่อปลูกฝังและสร้างอุดมการณ์ให้แก่ผู้บริหารของสำนักงานกศน.ทุกระดับ ได้ตระหนักในความเป็นชาติ พร้อมทั้งกระตุ้นให้เกิดความรัก ความสามัคคี มีความสำนึกรักและหวงแหนแผ่นดินเกิด เทิดทูนไว้ซึ่งสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ อันเป็นศูนย์รวมจิตใจ ทำให้เกิดความรัก ความสามัคคีของประชาชนในชาติ ซึ่งอยู่เหนือความขัดแย้งทั้งปวง และดำรงอยู่คู่ประเทศชาติตลอดไป ตลอดจนสามารถถ่ายทอดความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องให้กับครู บุคลากรทางการศึกษา นักศึกษาในสังกัดกศน.อย่างมีคุณภาพ โดยการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ครอบคลุมทั่วประเทศ และขยายผลสู่ประชาชนทุกภาคส่วนของสังคมไทย จากผลการดำเนินงานดังกล่าว สำนักงานกศน.ได้สร้างความตระหนัก ปลูกฝังให้บุคลากรของกศน.เกิดความรู้ความเข้าใจ ตลอดจนรับทราบข้อเท็จจริงที่ถูกต้อง เกิดความซาบซึ้งถึงความเป็นชาติ ตระหนักต่อการเป็นพลเมืองดี รู้รักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ สามารถนำความรู้ที่ได้รับไปถ่ายทอดความรู้ ความเข้าใจที่ถูกต้องให้กับหน่วยงานทั้งในและนอกสังกัดกศน.และขยายผลสู่ประชาชนทุกภาคส่วนได้อย่างมีคุณภาพ และในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สำนักงานกศน.มีความตระหนักและความมุ่งมั่นในการขับเคลื่อนโครงการ เสริมสร้างอุดมการณ์รักชาติ ศาสนา และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ ตามนโยบายของรัฐบาล และยุทธศาสตร์ของกระทรวงศึกษาธิการอย่างเข้มข้น โดยเน้นการลงสู่พื้นที่และประชาชนทั่วประเทศ โดยการบันทึกข้อตกลง ความร่วมมือกับกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร หรือกอรมน ในการดำเนินงานร่วมกันให้เกิดเป็นรูปธรรม เพื่อสนับสนุนแนวทางการรักษาความมั่นคงสถาบันหลักของชาติ โดยให้บุคลากรของกศน.และประชาชน ได้ตระหนักรู้ เกิดการพัฒนาคุณภาพชีวิต และเห็นความสำคัญในความเป็นชาติ ศาสนา และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ อีกทั้งสนับสนุนส่งเสริมการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในหลักการทรงงานตามแนวพระราชดำริ ตลอดจนให้ความร่วมมือให้สถานศึกษาจัดตั้งหมู่บ้านเรียนรู้ตามรอยพระยุคลบาท โดยประสานงานในการดำเนินงานขับเคลื่อน เผยแพร่องค์ความรู้ให้เกิดการจัดการความรู้ของชุมชนในรูปแบบชุมชนศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ที่คนไทยควรยึดถือเป็นแนวทาง และนำไปประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตอย่างมีคุณภาพอย่างยั่งยืนต่อไป
หน่วยงานที่สำคัญที่สุดในกระทรวงศึกษาและยิ่งใหญ่ที่สุดนั่นก็คือกศน.ของคุณเองค่ะ คุณจำไว้เลย เพราะสปส.สร้างเด็กนักเรียนขึ้นมาเป็นเรื่อยๆแต่คุณสร้างเยาวชนของชาติที่เมื่อก่อนเขาด้อยโอกาสในการ หน่วยงานที่สำคัญที่สุดในกระทรวงศึกษาและยิ่งใหญ่ที่สุดนั่นก็คือกศน.ของคุณเองค่ะ คุณจำไว้เลย เพราะสปส.สร้างเด็กนักเรียนขึ้นมาเป็นเรื่อยๆแต่คุณสร้างเยาวชนของชาติที่เมื่อก่อนเขาด้อยโอกาสในการเรียน อาจจะเป็นด้วยทุนทรัพย์หรือ ในสมัยก่อนการศึกษาไปไม่ถึง